นะคะมาในช่วงนี้เดี๋ยวย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องราวของโครงการดีๆเมื่อเมื่อกี้สักแป๊บหนึ่งนะคะเกี่ยวกับธรรมยาตรานะคะงดเหล้าเข้าพรรษานะก็คือว่ามีคุณผู้ชมโทรมาเมื่อกี้บอกว่าเฮ้ยสนใจอยากจะไปติดจะติดต่อใครอย่างไรนะคะก็เดี๋ยวมีเบอร์ติดต่อขึ้นมาเลยนะคะสามารถติดต่อโดยตรงเลยนะคะที่คุณประหยัดคุณประหยัดนะคะเกรำนั่นเองนะคะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะในสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้านั่นเองซึ่งเขาจะดูแลในการที่แบบว่าจะเหมือนกับแบบจัดแจงนะคะคือรู้เรื่องราวรายละเอียดต่างๆนะคะสามารถโทรศัพท์โดยตรงเลยนะคะที่เบอร์โทรมือถือนะคะ
ค่ะ อา นี่ ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะคะโทรไปได้เลยอันนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะเชื่อถือได้แน่นอนเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้นะคะมาจากเว็บไซต์
ค่ะ
Stop Drink นั่นเองนะคะซึ่งเป็นแบบเขาจะตั้งเพจเกี่ยวกับโครงการนี้ไว้เลยนะคะสนใจเดินไปเดินทางกันไปได้เลยที่วัดสระเกศนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะช่วงเช้าจนถึงบ่ายโมงอืมค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมเห็นไหมคะ มีคนสนใจด้วย
ใช่นะคะเพราะว่าแบบสนใจที่ทำความดีเราสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว
นะคะ ใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะพูดถึงเรื่องราวสุขภาพกันบ้างดีกว่าอืม
อาใช่ค่ะ เรื่องราวสุขภาพที่นำมาฝากเรื่องแรกวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวสำหรับวัยทำงาน
อืม
ช่วงของวัยทำงานใช่ค่ะ
วัยเราเนี่ยแหละ
ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ นะคะจนถึง
<laughs> ใช
ห้าสิ่บเก้า ปีเนี่ย
ค่ะ
เริ่มเข้าสู่ช่วงของการทำงานแล้ว หลายๆคนก็จะมีหน้าที่การงานที่ดีพร้อมแล้วนะคะบางท่านนะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่าบางคน แต่เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย คุณจะทำเช่นไรล่ะ ที่จะทำให้แต่ละวันของคุณเนี่ยมีความกระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่า
อืม
พร้อมที่จะทำงานทุกๆเช้าของวันเริ่มต้นใหม่แต่ละสัปดาห์นะคะ
เออ ค่ะ
ก็ตัวมีอาหารเสริมนะคะ เป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับสารอาหารที่คุณสามารถหารับประทานได้ง่ายๆนะคะหก
อืม
ชนิดด้วยกัน อย่างแรกเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวัยทำงานที่ต้องการ เอ่อ มีความ เอ่อ เรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระเพื่อทำให้ร่างกายสดชื่นเนี่ย
อืม
อย่างแรกเลยควรที่จะทานวิตามิน อี ค่ะ ซึ่งเราจะทราบกันอยู่แล้วว่าในวิตามิน
ค่ะ
อี เนี่ยจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ใช่บำรุงผิวค่ะ
ใช่ บำรุงผิวนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นจะสามารถป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่เครียดเครียดจากงาน
อืม ค่ะ บางทีความดันมันขึ้นไง
นะคะ อ่ามันขึ้นก็สามารถที่จะทานวิตามิน อี เสริมได้นะคะป้องกันได้ด้วยนะคะ
<laughs> อาค่ะ
ต่อไปค่ะ ควรที่จะรับประทานวิตามินซีค่ะ วิตามินซีนี่เราก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของผิวพรรณด้วยนั่นแหละ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าจะเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็มีเช่นเดียวกัน นั่นคือเรื่องของการที่จะป้องกันนะคะ ความเสื่อมของร่างกายของเรา
ใช่ภูมิคุ้มกันร่างกายต่างๆก็บอกถ้าไม่ได้รับวิตามินซีเพียงพอก็จะเป็นหวัดเป็นไข้อะไรบ่อยๆอืม
อ่า อาใช่ จะเป็นโรคภูมิแพ้บ้างหวัดเล็ก
ใช
หวัดให่ญ่ หวัดน้อย อะไรก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เออ <laughs> ใช่
และที่สำคัญไปกว่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณรับประทานวิตามินซีบ่อยๆเนี่ยชะลอความแก่ได้ด้วย
ค่ะ อืม
บางคนทำงานหนักเครียดมาก
ใช่
หน้าตาอาจจะหม่นหมอง ริ้วรอยอาจจะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ารับประทานวิตามินซีเข้าไปเนี่ย
อืม
สามารถช่วยเสริมได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ต่อไปค่ะ เป็นเบต้าแคโรทีนค่ะ ซึ่งเบต้าแคโรทีนเนี่ยต้องทำงานร่วมกัน ร่วมกันกับวิตามิน อี และก็วิตามินซี
อ๋อเหมือนต้องทาน
ถึงจะได้
คุ ควบคู่กันหมดเออ
อ่าใช่ค่ะ จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด ถ้าเกิดว่ารับประทานเบต้าแคโรทีนพร้อมทั้งกับวิตามิน
ค่ะ อืม
อี และวิตามิน ซี จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยซึมซับสารอาหารเหล่านี้ได้ครบถ้วน
ค่ะ
พอครบถ้วนแล้วนะคะ
อ๋อ
ร่างกายก็จะสามารถที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระได้นะคะโดยออกฤทธิ์คู่กับ
ค่ะ
สอง วิตามิน นั่นคือ E กับ C
อืม
แล้วทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงด้วย
เหมือนเป็นการที่บังคับให้เราได้รับวิตามินอีก
อาใช่ถูกต้องค่ะ
สอง อย่างไปด้วยด้วย
เป็นทางอ้อมนั่นเองนะคะ
อืม ใช
ต้องถ้าเกิดว่าอยากได้รับเบต้าแคโรทีนครบถ้วนเนี่ย
่
ต้องทานวิตามินซีกับ
ค่ะ
E เข้าไปด้วยไงคะเหมือนเป็นการเสริมกันนะคะ
อืม ใช่
ต่อไปค่ะ เป็นโคเอนไซม์ คิว สิบ ถ้าเกิดว่าพูดถึงโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ย
มันจะมาจากไหน?
ผู้หญิงหลายคนเนี่ยชอบนึกถึงเรื่องของการที่อ่าริ้วรอยป้อง
ริ้วรอยเห็นจากโฆษณาไง เออ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของริ้วรอย แต่มีประโยชน์มากกว่านั้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ
โคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยจะสามารถช่วยในเรื่องของการที่เผาผลาญพลังงานในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเผาผลาญไขมัน
อืม ค่ะ
นะคะ คาร์โบไฮเดรต โปรตีนอะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราเนี่ยดีเยี่ยม
ค่ะเพราะคนส่วนใหญ่รู้จักว่าเอามาทาหน้าอย่างเดียวไง
นะคะ อาใช่
เกี่ยวกับอาหารการกินที่ทานเข้าไป คิว สิบมันก็มีเหมือนกันอืม
ค่ะ อืม นะคะ จริงๆแล้วค่ะตัวมีรูปภาพประกอบด้วยว่าสารอาหารเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ได้จากแหล่งอาหารชนิดใดบ้าง
อืมค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพี่ <chuckles>
ค่ะ
อ่าขอรูปภาพประกอบใช่ค่ะ
ถ้าภาพพร้อมนะคะ เดี๋ยวขอภาพด้วยทุกคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าวิตามินดีมาจากอาหารประเภทไหนยังไงบ้างนะคะ
อืมบางท่านอาจจะไม่ทราบ ใช่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีอีกสองอย่างนะคะ น้ำมันปลา
น้ำมันปลา
น้ำมันปลานะคะ ไม่ใช่น้ำมันตับปลา
อืม อ๋อ คนละอย่างกัน
ใช่ค่ะ เป็น Fish Oil นั่นเองนะคะก็จะสามารถที่จะช่วยป้องกันความเครียดนะคะ
ค่ะ อืม
รวมทั้งนะคะ อารมณ์หดหู่นะคะ ในเรื่องของการที่ทำงานไปแล้วเนี่ยมีความเครียด หรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆ แล้วทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยหดหู่
ค่ะ เออ
ท้อแท้ถดถอยนะคะสามารถที่จะทำรับประทานน้ำมันปลาได้นะคะ
ใช่ๆ
ก็จะช่วยเสริมในเรื่องนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะ
อืม
ช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นเลซิตินค่ะ ซึ่งเลซิตินเนี่ยเราก็จะทราบกันดีอยู่แล้ว ทราบไหมคะว่าได้รับจากนมถั่วเหลือง
เลซิตินจากนมถั่วเหลือง อันนี้สำคัญต่อคุณผู้หญิงมาก
อ่า
ๆเลยอืม
ใช่ค่ะจาก สกัดจากถั่วเหลืองต่างๆนี่แหละไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของนมก็ได้
ค่ะ
น้ำเต้าหู้นะคะ
อืม ใช่
ที่สามารถรับประทานได้เลยตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ตอนเย็นก็สามารถซื้อทานได้
ก็ใช่ ตอนค่ำก็ได้อืม
นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรับประทานบ่อยๆเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมการทำงานระบบประสาทได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นสารอาหาร หก ชนิดนะคะ ที่เราสามารถหารับประทานได้ง่ายๆเลยและที่สำคัญดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่ ถูกต้อง
นะคะ มีประโยชน์ต่อวัยทำงานหรือว่าทุกๆวัยก็ได้นะคะแต่วัยทำงานเนี่ยควรที่จะเสริมสารอาหารเหล่านี้เป็นพิเศษ
ค่ะ ใช่ อืม
นะคะเพราะว่าระบบประสาทหรือสมองของเราเนี่ยจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แบบว่าหนัก
ค่ะ
แล้วสมองมันใช้ทำงานหนัก
ใช่คุณต้องใช้สมองเยอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็
อืม ก็เสริมไว้
สารอาหารที่
ค่ะ
เห็นไปนั่นแหละค่ะ ก็คือจริง ๆ ทานให้ครบ ห้า หมู่อะ รับวิตามินครบหมดเลย
ใช่
คือคนไทยเนี่ยจริง ๆ พี่ว่าโชคดีนะ กับการที่ไปเดินไปตลาดสดแห่งหนึ่งอะ
ค่ะ
มีทั้งอาหารที่ปรุงสุก
อา
แล้วก็อาหารสด คือทุกอย่างมันครบ
ใช่
ห้า หมู่หมดแล้วอะ
ค่ะอืม
อืม นะคะคือแบบหารับประทานกันได้ง่าย ๆ เลย จริง ๆ ไม่ต้อง จริง ๆ ไม่ต้องโหมทานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เขาบอกการรับสารอาหารเพียงแบบว่า
ใช่ค่ะ
สารอาหารเดียวจริงๆร่างกายก็ต้าน บางทีก็ไม่รับไม่ดูดซึมเหมือนกัน
อ๋อ ใช
มันเหมือน่เยอะเกินไปฉันพอแล้วอะไรแบบนี้
ค่ะอืม
นะคะเอาละค่ะ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับวิตามินต่างๆนะคะ ยังไงไปหาซื้อรับประทานกันละกันนะคะแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว ใครที่หาอะไรรับประทานนะคะ
ค่ะ
มีวิธีแนะนำในการอัปเกรดเมนูที่แบบจำเจน่าเบื่อที่จะทานอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
ให้มันมีคุณค่าทางอาหารมากขึ้น
อืมพอพี่นุชพูดขึ้นมานี่อาหารกลางวันลอยมาผ่านหน้าไปเลย
อะไรที่จำเจบ้างอะสำหรับการ์ตูน
กะเพรา นะคะผัดพริกแก
ผัดกระเพราเออ
งอะไรอย่างงี้ข้าวผัดไข่
มีไข่ดาวบ้าง บางวันก็ไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ค่ะถ้าง่ายๆก็เป็นก๋วยเตี๋ยวง่ายดีเร็วด้วยนะคะ
ใช่ นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าอะเมนูแรกมาแนะนำดีกว่า ตอนเช้าส่วนมากคนจะทานแซนด์วิช
อ๋อใช่แซนด์วิชค่ะ
แซนด์วิชนะคะก็บอกอันนี้โดยเฉพาะแซนด์วิชทูน่า
อ๋อ
นะคะสำหรับสาวๆก็ทานเยอะไม่อ้วนไง
ค่ะไม่อ้วน
แซนด์วิชทูน่านะคะก็บอกว่าคือปกติมันก็จะเป็นขนมปังโฮลวีตใช่ไหมแล้วก็มีแซนด์วิชตรงกลางเขาบอกว่าถ้าเกิดจะทานให้ได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆควรจะเพิ่มพริกหวานเข้าไปด้วย
ใช่ ค่ะ เฮ้ย
หรือว่าใช้พริกหวานเนี่ยแทนขนมปังไปเลยก็ได้
บ้าไปแล้ว
ไม่บ้านะแต่มันก็ไม่อร่อยอะ
ใช่พี่คิดดูดิเอาทูน่ามากินกับพริกหวานแล้วรสชาติล่ะมันจะเอาตรงไหนมา
อืม มันก็
กลิ่นของพริกมันต้องกลบ
กลิ่นมันกลิ่นมันฉุนใช่พริกกลิ่นฉุน่นะคะแต่ว่าทาง
อาใช มันแปลกๆนะ <chuckles>
ผลวิจัยเขาแนะนำมาแบบนี้ว่าคุณจะได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆนะคะ
ค่ะ อาได้อะไรบ้าง
แต่ว่าถ้าแนะนำนะคะก็คือว่าคุณควรที่จะแบบหาเอาพวกพริกต่างๆเหล่านี้ไปอบก่อนผ่านความร้อนก่อน
อ๋อ ผ่านความร้อนทำไมล่ะคะ
นะคะเพราะว่าในพริกพวกนี้นะคะมันจะมีไลโคปีนค่ะซึ่งถ้าเกิดไลโคปีนตัวนี้เนี่ยมันเจอความร้อนก่อนมันจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
อืม อ๋อ
แล้วพอทานเข้าไปเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุด
ดีกว่ารับประทานแบบสดๆนะคะ
ใช่ ถ้าเกิดยังดิบๆอยู่เนี่ยคือไม่ค่อยได้สารอาหารเท่าไหร่
อื
แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะ
มค่ะ
ถ้าเกิดกลัวพริกหรือไม่ชอบ
<chuckles>
เขาบอกว่าทานมะเขือเทศแทนได้
อ๋อสีแดงเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อืมใช่เป็นมะเขือเทศแดงสีแดง โดยเฉพาะสีแดงเท่านั้นนะคะ
อา ค่ะ
คือแบบว่าไปอบก่อน คืออาหารอาจจะคว้านเม็ดออก
อืมค่ะ
แล้วก็ไปอบสักนิดนึง แล้วก็เอาทูน่ามาเทใส่ แล้วก็ทานก็ได้นะคะ
อ๋อ
แต่ว่า ก็ทานเป็นแซนด์วิชปกติ แต่ขอให้เป็นขนมปังโฮลวีตก็ได้ แต่ว่า
อา เพิ่มไป
หั่นพริกหวาน
อาเพิ่มไปนิดหนึ่ง
ใส่หรือว่ามะเขือเทศใส่ก็ได้นะคะ พลิกแพลงเอาให้ได้รับสารอาหาร
ค่ะ
ไม่ต้องแบบว่าตรงตัวมากนะคะ
ค่ะ ใช่
เพราะว่ายังไงเราเป็นมนุษย์เรายังติดในรสชาติ
ใช่บางคนอาจจะรับไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าทานแบบนี้จริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ใครรับได้ก็ทาน
เอาเป็นขนมปังก็ได้เนาะ
รับไม่ได้ก็พลิกแพลงเอานะคะ
อาใช่ค่ะ
ให้ได้สุขภาพมากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ
ค่ะ
ใครที่ชอบจิบชา
จิบชา
เขาบอกว่าอัปเกรดเมนูชานะคะ ด้วยน้ำผึ้ง
อ๋อเคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
อืม อันนี้ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าน้ำผึ้งเนี่ยมีคุณประโยชน์มากมายเลย เขาบอกในน้ำผึ้งเนี่ยแคลอรี่น้อยมากนะคะ น้อยกว่าน้ำตาลอีก เพราะปกติบางคนเนี่ยจะเติมเติมน้ำตาลแทนไง แต่อันนี้ขอให้เปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าในน้ำผึ้งเนี่ยมีทั้งวิตามิน
ค่ะ
บี วิตามิน ซี antioxidant นะคะ แล้วก็จากผลการวิจัยนะคะของ United Arab Emirates เนี่ยเขาบอกว่าคนที่กินน้ำผึ้งวันละ สี่ ช้อนโต๊ะ ต้องช้อนโต๊ะนะคะ สี่ ช้อนโต๊ะเนี่ยสามารถที่จะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจเกี่ยวกับหลอดหลอดเลือดหัวใจนะคะ
อืมสี่ช้อนโต๊ะ อ๋อ
แล้วก็ทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำลง
ค่ะ
บางคนคิดน้ำผึ้งมันหวาน
อืม
ฉันกินฉันต้องน้ำตาลพุ่งแต่จริงๆไม่ใช่
อาใช่
ถ้าเกิดคุณคุณกินในปริมาณพอเหมาะอย่าง สี่ ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ ที่เขาแนะนำมารับรองมันมีความสมดุลในร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ชาเขียวเนี่ยคือดื่มเข้าไปแล้วมันแบบสามารถช่วยเผาผลาญได้นะคะแล้วก็ทำให้คอเลสเตอรอลลดลงได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม อาใช่ต่อต้านอนุมูลอิสระ ค่ะก็ลองเปรียบเทียบดูสิคะว่าน้ำตาลแต่ละครั้งที่เรา
อืม
ส ชงกาแฟเนี่ย
อืม
บางคน สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะแล้ว
ใช่
ลองคิดดูน้ำตาลเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรารับประทานมาก ๆ จะเรื่องของน้ำหนักแหละ
ถูกต้อง
นะคะถ้าเกิดว่าคุณสาว ๆ ไม่อยากน้ำหนักเพิ่ม
มันสะสมในร่างกายอืม
ใช่ค่ะน้ำผึ้งเนี่ยมีประโยชน์ คือเรื่องของที่พี่นุกบอกไปด้วย
ใช่วิตามิน บีวิตามิน
อาใช่
ซี antioxidant คือช่วยบำรุงหมดทุกอย่างอะในร่างกายอืม
ค่ะ อืมรวมทั้งทำให้รสชาติอร่อยขึ้นด้วยนะ
ถูกต้องมันมีกลิ่นหอมอืม
กลิ่นอาใช่ค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าอยากดื่มมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นซดเป็นชาเขียวสดๆไปเลยก็ได้
อา
แต่ถ้าอัปเกรดได้ก็ด้วยน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ
เมนูต่อไปค่ะเขาบอกว่าใครที่ชอบกินพวกเนื้อบดหมูบดที่เขามาทำไส้แฮมเบอร์เกอร์
อ๋อ
อาจจะมากดปั้นเป็นก้อนกลมๆหรือทอดอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนไทยนะคะเขาบอกว่าให้คุณอัปเกรดเมนูด้วยช็อกโกแลต
อาใช่แบนๆ ค่ะอุ๊ย ช็อกโกแลต อะฮะ มันเข้ากันตรงไหนเนี่ย
ไม่ใช่ว่าให้กินแบบว่าหมูบดทอดแล้วก็กินช็อกโกแลตตามไม่ใช่อย่างนั้นเขาบอกว่าให้ใส่ในขั้นตอนการปรุง
ช็อกโกแลตแล้วอาแล้วทำยังไงเอ่ย? อ๋อ
มันอาจจะฟังดูแปลกนะ
ค่ะ ม
คืออันนี้มันอาจจะเป็นการปรุงอาหารเทคนิคของชาวตะวันตกอะอย่างฝรั่งเขาอาจจะทำแต่ว่าให้คนไทยเนี่ยเขาบอกว่าลองลองดูค่ะ
อา อืม ลองลองดู
ไม่ผิดหรอกใช่
ค่ะ
ลองไปเดินห้างแล้วไปซื้อพวกดาร์กช็อกโกแลตที่
อ้อ
ลองหันฉลากดูนะคะ ที่มันมีปริมาณโกโก้ที่ระดับสูงๆหน่อย
ค่ะ อ้อ
น้ำตาลน้อยๆนะคะ ก็สามารถมาปรุงอาหารได้
ค่ะ
คือเวลาถ้าเกิดจะหมักหมูหมักเนื้ออย่างเงี้ย
อืม
ให้ใส่ลงไปด้วย ให้ช็อกโกแลตดาร์กช็อกโกแลตละลาย
ค่ะ
แล้วก็ลงทอดดู เขาบอกว่ามันจะทำให้หมูแล้วก็เนื้อรสชาติดีขึ้น
จริงเปล่า?
หอมขึ้นรสชาติดีขึ้น แล้วสารที่อยู่ในช็อกโกแลตนี่นะ
ค่ะ
มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นมากขึ้น
อ๋อแต่
อืมคือบางคนอาจจะกินเนื้อหมูทอดเลยท้องอืดอะแต่
เออ ค่ะ
ช็อกโกแลตมันจะปล่อยสารให้รู้สึกว่าดีขึ้นด้วยนะ
อ๋อ
ประมาณนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย คือมันเป็นสารฟลาโวนอยด์นะคะทำให้ร่างกายสดชื่น
ค่ะ
แล้วก็การเต้นของหัวใจเป็นปกติด้วยอืม
แต่ขัดแย้งมาก ๆ เลยนะ
รสชาติมันอาจจะแปลกๆ
อา
แต่ยังไงลองลองดู
ขัดแย้งมาก
คือใส่แบบนิดนึงแล้วลองชิมดูก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ไม่ต้องแบบใส่แบบผักโหม
อืม ค่อย ๆ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานไปเรื่อย
ใช่ค่ะอืมได้สูตรใหม่ๆในการรับประทานอาหารเขาบอกไม่มีพิษมีภัยรสชาติไม่ได้แปลก
ๆอาจจะชอบก็ได้นะ อา <chuckles> ค่ะ อืมค่ะ
เกินรับได้ อร่อย เขาบอกอร่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เมนูสุดท้ายอาจจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนนั่นคือพิซซ่า
อะไรเอ่ยอ๋อ อยู่แล้ว หลายหลายคนชอบทาน
อืม ใช่ พิซซ่าบางคนแบบ
ค่ะ
โอ๊ย ไม่มีประโยชน์จะกินทำไมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆมันก็มีประโยชน์แอบแฝง
อืม
ถ้าเกิดคุณโรยออริกาโนไปด้วย
อ๋อ แต่จริง ๆ แล้วเคย
มันมีอยู่แล้วนะออริกาโนนะคะ
อาใช่ค่ะ เขาจะให้มาอยู่แล้ว
หลายๆ หลายๆคนไม่รู้จักด้วย แล้วกินไม่เป็น
จริงเปล่าใบอะไร อะไรอย่างงี้เปล่า
ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าคุณลองดู
อ๋อ ค่ะ
เวลาสั่งพิซซ่ามาที่บ้านเนี่ยก็ได้ ลองโรยสักนิดนึง
ค่ะ
ประมาณแค่ช้อนชาเดียวนะคะ
อืม
มันจะทำให้ คุณเนี่ยได้รับสารต้านอนุมูลอิสระจากสมุนไพรออริกาโนเนี่ยแหละ
ใช่ ออริกาโนก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่ง
สมุนไพรอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าถึงแม้จะถ้าเกิดว่าไม่ชอบกลิ่นออริกาโนเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นพวกพริกไทยขาวพริกไทยดำอะไรก็ได้
อา โรยไปเถอะ
ขอให้เป็นสมุนไพรนะคะโรยไปเลยเขาบอกว่ามันจะดูดซับพวกสมุนไพรได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
แต่ว่าอย่าทานเยอะนะคะ
อ๋อ ใช
ยังไงพิซ่ซ่าก็ยังอ้วนอยู่ดี
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าสูตรมาแนะนำกันนะคะ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณโรยออริกาโนบนพิซซ่าทำให้คุณได้รับสารอาหารมากกว่ากินแอปเปิลวันละผล
อ๋อ
เคยได้ยินไหมที่เขาบอกกินแอปเปิลวันละผลนี่ถือว่าสุดยอดแล้วอะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดกินพวกสมุนไพรออริกาโนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็สุดยอดเช่นเดียวกัน
อืม แต่ไม่ใช่ว่าพิซซาถาดหนึ่งมี หก ชิ้น แล้วคุณรับประทาน หกชิ้นเลย
<laughs> ออริกาโนช้อนเดียวแต่ว่าพิซซ่าหกชิ้นไม่ได้นะคะให้ในปริมาณที่แบบพอเหมาะเหมาะสมแล้วกันนะคะ
อา อันนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะ <chuckles>
ยังไง
ใช่ค่ะ
ทานอะไรคือแบบบางทีเราแนะนำไปมันมีประโยชน์นะคะคุณผู้ชมเขาจะแบบรีบทาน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 มันอ้วนได้
เออ ใช
เอาตามกำลังที่แบบว่าพออิ่ม
่
อืม ดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ พูดถึงเรื่องราวสุขภาพ
ค่ะ
มีเรื่องราวสุขภาพมาฝากกันอีกนิดนึงนะคะ
อืม
สำหรับใครที่อยากผิวพรรณดีนะคะ
ค่ะ
ห้า อย่างนี้
อืม
ช่วยให้คุณผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นของบรอกโคลีค่ะ เป็นผักที่เหมาะกับสุภาพสตรีโดยส่วนใหญ่
ใช่แล้วการ์ตูนบอกว่ามันไม่ค่อยมีสารพิษด้วยนี่บรอกโคลีอ่า
ใช่ไม่มีสารพิษค่ะนะคะไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นออร์แกนิกก็ได้นะคะ
ใช่
ซื้อแบบว่าทั่วไปก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของการที่บำรุงผิวพรรณนะคะทำให้ผิวพรรณมีน้ำมีนวลเปล่งปลั่งได้ด้วยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่ารับประทานเป็นประจำ
ค่ะ อืม
นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นส้มผลไม้หลายๆคนชอบเลย เราก็จะทราบกันดีว่ามีวิตามินซีอยู่แล้ว
ใช่ สดชื่น กินส้ม
ใช่ค่ะ ก็จะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่าเช่นเดียวกัน่นะคะ
ใช
มีเลือดฝาดด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญทำให้ระบบขับถ่ายในร่างกายของเราเนี่ยเป็นปกติ
อา
ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ
ค่ะ
แอปเปิลนี่เลย เห็นไหมขาดไม่ได้เลย
ใช่
แอปเปิลใครๆก็ชอบทานนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการที่ป้องกันนะคะ
ดีต่อสุขภาพมาก ค่ะ
ภาวะคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ถ้าเกิดว่าพูดถึงแอปเปิลในเรื่องของเอ่อสุขภาพแล้วเนี่ย นอกจากป้องกันภาวะในเลือดสูงแล้วใช่ไหมคะป้องกันคอเลสเตอรอลได้ด้วย
อืม ค่ะ
นะคะ บำรุงผิวพรรณนะคะ เพราะว่าแอปเปิลเนี่ยจะมีสารชนิดหนึ่งที่จะช่วยให้ลดรอยจุดด่างดำบนผิวหน้าของเราได้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากให้จุดด่างดำบนใบหน้าเนี่ยลดลงก็สามารถที่เอาแอปเปิลมาพอกได้
อื ม ค่ะ ก็ทานแอปเปิล
พอกได้ด้วยใช่ค่ะ
อืมพอกได้เหมือนกันค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ
ทานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อย่าปลอกเปลือกออกนะคะ สารอาหารอยู่ที่เปลือก <laughs> ค่ะ
อา ถูกต้องค่ะ และอย่างหนึ่งนะคะคือฝรั่ง ฝรั่งนะคะ เมล็ดของมันมีประโยชน์มากพี่นุก เมล็ดของมันนะคะมีไฟเบอร์มากนะคะ
อืม
ช่วยสร้างคอลลาเจนที่ผิวพรรณของเราเนี่ยต้องการ และที่สำคัญนะคะ
อ๋อ
ต่อต้านอนุมูลอิสระที่ผิวเราต้องการเช่นเดียวกัน ขับสารพิษออกจากร่างกาย
หลายๆคนค้านละ อ่ะ เม็ดฝรั่งไส้ติ่งสิจริงๆแล้วเขาบอกให้เคี้ยวได้
อ๋อก็อย่าทานในปริมาณเยอะ ใช่ เคี้ยวไปเลยนะคะ
อืมแพทย์บอกออกมาบอกแล้วว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นปัจจัยการเกิดไส้ติ่งซะทีเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
มันอาจจะเกี่ยวแต่มันไม่เยอะอะ
แต่อย่ารับประทานเยอะไงคะพอประมาณพอ
ใช่คือแบบว่าเคี้ยวให้มันแบบละเอียด
ละเอียดนิดนึง
คือติดฟันนิดนึงก็ ทานเสร็จก็จัดการเองนะคะประมาณนั้น
<laughs> กลืนเลย ค่ะและอย่างสุดท้ายใครที่อยากมีผิวพรรณใบหน้ามีเลือดฝาดต้องรับประทานลูกพรุน
ลูกพรุน
ลูกพรุนเลยนะคะจะมีทั้งวิตามินซีนะคะแล้วก็มีสารอาหารที่จะช่วยซึมซับเข้าสู่ร่างกายของเราได้รับเป็นเต็มที่และที่สำคัญทำให้ระบบขับถ่ายดีเยี่ยมด้วย <laughs> ค่ะพี่นุกทานเยอะเกินไปไงมันก็เลยดีเกินไป
อืม ค่ะ ดีมากดีเกินไปด้วยบางที <laughs> ทาน ก็ไม่เยอะอะคือมันแล้วแต่ร่างกายวันไหนคือถ้ากินเยอะไปมากๆเนี่ยทานลูกพรุนไม่เห็นผล
ค่ะ อ๋อ อ๋อจริงปะ
ใช่ มันมีบางทีเห็นผลไม่เห็นผล
แสดงว่าท้องผูกมาก
ใช่ค่ะ แต่ว่าลองซื้อติดบ้านไว้เถอะดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปพึ่งพวกยาระบายอะไรอย่างเงี้ยมันรุน่แรง
ค่ะ อ่าดีนะคะ ใช
อันนี้จากธรรมชาติดีกว่า
ใช่ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าก็ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะคะต้องติดตามชมค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ